จ้าเดี๋ยวจะแชร์สไลด์ให้จ้า
ไปเที่ยว ทานตะวันค่ะ
รู้ด้วยนะ อ่าโอเค วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาเที่ยวทุ่งทานตะวันกันนะคะ โอเค
ยิ้ม
อ่า เอ๊ะทำไมตรงนี้ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงลูกเด็กๆนะ
ได้หรอ คุณครูคะ
ค่ะ
มีเขียนไหมคะ
มีเขียน ไหมคะเออเดี๋ยววันนี้วันนี้น่าจะไม่มีเขียนนะนะคะเออนะคะวันนี้จะไม่มีเขียนหรอกนะคะแต่ให้เด็กๆช่วยคุณครูคิดนะคะแล้วก็ตอบคำถามตกลงไหมคะ
ตกลงค่ะ
โอเคไปกันเลยนะอ่า เด็กๆได้ยินเสียงดนตรีไหมคะ เด็กๆได้ยินเสียงคุณครูไหมคะ
ได้ยิน
โอเคดีมากค่ะลูก แป๊บนึงนะ อ่าวันนี้นะคะเราจะเรียนวิชา สังคมเรื่องมารยาทการพูดสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนเรื่องมารยาทการไหว้ไปแล้วนะคะเหมือนเดิมนะคะเรามาดูว่ามารยาทการพูดเนี่ยเรียนแล้วเด็กๆจะต้องรู้อะไรบ้างนะคะอ้าวเรามาดูเด็กๆตั้งใจฟังนะถ้าเด็กๆตั้งใจฟังตั้งตั้งตั้งใจตอบคำถามเนี่ยคุณครูก็จะไม่มีการบ้านนะคะอ่าเรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้ข้อที่หนึ่งกันเด็กๆเรียนแล้วอธิบายต้องอธิบายหลักการของมารยาทการพูดให้ได้นะคะว่ามารยาทการพูดที่ดีเนี่ยควรพูดแบบไหนนะคะต้องรู้หลักนะคะสองปฏิบัติตามหลักของมารยาทการพูดนะคะว่ามารยาทการพูดเนี่ยมันมีหลักการอะไรบ้างนะคะสุดท้ายจุดประสงค์ข้อที่สามเห็นความสำคัญของมารยาทการพูดนะคะเรียนแล้วต้องเอาไปใช้ด้วยนะ อ่าโอเคเราไปดูเนื้อหากันเลยอ่าอันนี้เป็นสุภาษิตสอนเรานะคะสุภาษิตก็คือคำพังเพยอ่าเขาบอกว่า ปากเป็นเอกเลขเป็นโท เออคำถามคุณครูการ์ตูนคนนี้ถามว่านักเรียนคิดว่า หรือเป็นครูดวงจันทร์ก็ได้อ่ะครูดวงจันทร์ถามว่าสุภาษิตดังกล่าวเนี่ยเด็กๆพูด เขาพูดถึงเรื่องอะไรลูกจากอันเนี้ยปากเป็นเอกเลขเป็นโทพูดถึงเรื่องอะไรลูก พูดถึงเรื่องอะไรเด็กๆว่าพูดถึงเรื่องอะไร ปากเราใช้อะไรพูดปากปากเอาไว้ทำอะไร
เอาไว้พูดค่ะพูด
เออ ใช่ปากเอาไว้พูดพูดในสิ่งที่ดีหรือไม่ดี
ดีค่ะ
เออต้องพูดในสิ่งที่ดีๆเพราะฉะนั้นคำสุภาษิตคำอันเนี้ยนะคะข้อความเนี้ยเขาบอกว่าเป็นสุภาษิตที่กล่าวถึงการพูดนะคะอ่าเรามาดูนะคะสุภาษิตเนี่ยเห็นไหมเขาบอกว่าการพูดมีความสำคัญมากบางครั้งสำคัญกว่าการเรียนรู้หนังสืออีกด้วยซ้ำเพราะว่าเราพูดไม่ดีเนี่ยอาจจะเป็นภัยกับตนเองได้ด้วยนะคะเราไปดูนะว่ามันจะเป็นภัยยังไงบ้างนะคะอ้าวมาดูมารยาทการพูดคุณครูมีเนื้อเรื่องให้เดี๋ยวคุณครูช่วยอ่านนะเด็กๆตั้งใจฟังนะเด็กๆปิดไมค์ก่อนนะเวลาจะ ตอบคำถามครูค่อยเปิดไมค์นะเสียงมันได้ไม่รบกวนนะโอเคมดดำเด็กๆตั้งใจฟังนะมดดำกับมีนเวลาพบกันมักจะทักทายด้วยถ้อยคำที่ไม่สุภาพ เออพูดจาหยาบคายกับเพื่อนๆส่วนไก่เนี่ยเป็นคนที่พูดจาไพเราะ เมื่อทำผิดก็กล่าวคำว่าขอโทษและถ้าได้รับความช่วยเหลือก็จะรู้จักก็รู้จักกล่าวคำว่าขอบคุณอยู่เสมอเลยอันนี้เป็นสถานการณ์เกี่ยวกับเรื่องมารยาทการพูดนะของมดดำกับมีนนะอ้าวคำถามถามเด็กๆว่า จากสถานการณ์ดังกล่าวเนี่ยบุคคลใดที่มีมารยาทในการพูดเด็กๆว่าใครมีมารยาทในการพูดระหว่างมดดำกับมีน ใครคะ
มีนค่ะ มีค่ะ
อ่า เด็กๆว่ามีนใช่ไหมคะอ่าคำตอบก็คือ ไม่ใช่คำตอบคือไก่ นะเอาใหม่เนี่ยมะมดดำกับมีนเนี่ยเวลาพบกันมักจะทักทายด้วยถ้อยคำที่ไม่สุภาพ พูดจาหยาบคายกับเพื่อนๆส่วนไก่เนี่ยเป็นคนที่พูดจาไพเราะ เห็นไหมเพราะฉะนั้นคนที่มีมารยาทก็คือไก่จ้า เพราะพูดจาไพเราะนี่แสดงว่าเด็กๆจำจำเนื้อหาจำบทความเนี่ยยังไม่ค่อยแม่นเนาะ อ่าโอเคต่อไปลูกอ่าไม่เป็นไรค่ะ ถ้าหากเราทำผิดเราต้องปฏิบัติตนอย่างไรถ้าเราทำผิดเราควรทำไงคะ
ขอโทษค่ะ
อ่าคำกล่าวคำว่าขอโทษนะคะคำกล่าวขอโทษเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากเลยนะคะเขาก็จะได้ให้อภัยเราอ่าเขาบอกว่าสถานการณ์สิ่งที่ควรพูดนะคะคำถาม จากสถานการณ์เกิดอะไร ขึ้นแสดงว่ามีนกับมดดำเนี่ยทำไม ชอบใช้คำพูดที่เป็นยังไงลูก ไม่ ไม่สุภาพนะคะแล้วก็ชอบพูดจาหยาบคายกับเพื่อนๆด้วยนะคะอ่าโอเคเด็กๆยังอยู่ในห้องเรียนไหมเนี่ย
อยู่ค่ะ
อยู่ครับ
เออพี่อ่าเรามาดูสถานการณ์ต่อไปโบ มีน้ำใจช่วยสอนการบ้านแนนเด็กๆดูข้อความโบมีน้ำใจช่วยสอนการบ้านแนน แนนมีมารยาทที่ดีพูดขอบคุณเพื่อนและแนนเนี่ยทำสมุดโบขาดจึงขอโทษโบ อ่าเอาใหม่เด็กๆดูนะเด็กๆอ่านหนังสือออกแล้วเด็กๆอ่านข้ออ่านสไลด์ที่คุณครูแชร์ไปด้วยก็ได้นะ โอเคนะ อ่ะเรามาดูกันเขาบอกว่าโบเนี่ยมีน้ำใจช่วยสอนการบ้านแนนแนนมีมารยาทที่ดีพูดขอบคุณเพื่อนนะและแนนก็ทำสมุดโบขาดจึงขอโทษโบ อ้าวคำถามถามว่า นักเรียนนะเขาถามเมื่อกี้ที่คุณครูถามว่าจากสถานการณ์เนี่ยเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นลูก
แมนกับเบอร์
อ่าแนนกับโบเนี่ยทำไมกันแนนเป็นมีมารยาทไหมลูก
ไม่มี
อ่าแนนเป็นมารยาทที่ดีนะคะพูดขอบใจเพื่อนขอบคุณเพื่อนที่ไมโบเนี่ยช่วยส่งการบ้านให้ และแนนเนี่ยก็ทำสมุดโบขาดใช่ไหมแนนเนี่ยดันไปเผลอทำสมุดของโบขาดนะคะแนนก็กล่าวคำว่าอะไรแนนกล่าวคำว่าอะไร
ขอโทษค่ะ
เออขอโทษโบแสดงว่าแสดงว่าแนนเนี่ยทำถูกไหมคะ
ถูกค่ะ
อ่าถูกต้องนะคะอ่าเขาถามว่าเด็กๆเนี่ย ปฏิบัติตนเหมือนแนนไหมเวลาเด็กทำผิดเนี่ยกล่าวคำขอโทษเพื่อนไหมไม่เหมือนเหรอ
ไม่
อ่าแสดง
แล้วก็ไปซื้อสมุดให้ครับ
ว่า เออถ้าทีหลังจำไว้เลยนะลูกถ้าเราทำอะไรของเพื่อนเนี่ย ถามว่าถ้าเราทำของเพื่อนชำรุดเนี่ยเราควรจะกล่าวคำขอโทษหรือโดนชนเพื่อนก็ต้องขอโทษนะลูกเพราะว่าคำขอโทษเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเลยเพื่อนๆเนี่ยเขาจะได้ให้อภัยเราเนาะอ้าวต่อไปนี่เขาบอกว่ามารยาทการพูดเนี่ยเมื่อคนเราเนี่ยอยู่ร่วมกับผู้อื่นเนี่ยต้องมีมารยาทในการพูด
ครับ
ไม่พูดจาหยาบคายเมื่อเราสนทนากับผู้อื่นเราควรปฏิบัติดังนี้นี่เห็นไหมใช้คำแทนชื่อตนเองให้ถูกต้องไม่ใช้คำว่ามึงกูไม่เอาไม่สุภาพควรแทนตัวเองว่าหนูผมหรือฉันหรือเราอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช้มึงกูนะเนี่ยสองใช้คำพูดที่สุภาพไม่หยาบคายไม่ก้าวร้าวแต่ส่วนใหญ่เนี่ยคุณครูจะได้ยินเด็กๆพูดอะไรคำไม่สุภาพกันมึงกูบางทีมีคำด่าด้วยนะคะเวลาผู้ใหญ่ฟังเนี่ยมันไม่น่ารักเลยนะอ่ะ
ครับ ครับ
ต่อไป พูดแต่เรื่องที่มีประโยชน์นะ ไม่พูดเรื่องไร้สาระ สี่ใช้คำพูดที่แสดงถึงความมีมารมีมารยาทอยู่เสมอเช่นขอโทษเมื่อเราทำผิด นะคะขอบคุณเมื่อได้รับความช่วยเหลือเรามาดูสถานการณ์นะคะว่าเราจะใช้คำว่าขอโทษขอบคุณในสถานการณ์ใดบ้างอ่ะเรามาดูกันลูกนะคะเนี่ยเราจะใช้คำว่าขอบคุณเนี่ยเมื่อมีผู้อื่นให้ของเราหรือให้ความช่วยเหลือเรา ให้บริการเอื้อเฟื้อทำสิ่งต่างๆให้เรา เราก็จะขอบคุณคนนั้นเขานะ อ่าอย่างเช่นนะพนักงานนำอาหารมาเสิร์ฟให้เราก็ขอบคุณครับ ถึงแม้ว่า เขาเราเขาเรียกอะไรเขาอาจจะไม่ใช่เจ้าของร้าน แต่เขามาบริการเราเราก็ขอบคุณได้ สอง สมมุติว่าเราไปนั่งรถเมล์หรือรถประจำทางเนี่ย ก็มีคนลุกให้เรานั่ง เราก็ขอบคุณนะคะ ต่อไปเพื่อนช่วยเปิดประตูให้ เราก็ใช้คำว่าขอบคุณนะคะ ต่อไปแม่ครัวหรือคุณครูตักอาหารให้ที่โรงเรียน เราก็ควรจะใช้คำพูดว่าอะไรคะ
ขอบคุณ
เออนะคะ เด็กๆต้องฝึกให้เกิดเป็นนิสัยนะเนี่ยผู้ใหญ่ให้ของเราเราก็ต้องขอบคุณนะคะ พนักงานหยิบสินค้าให้เราเวลาเราไปซื้อของในเซเว่นหรือที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยเราก็ต้องขอบคุณนะคะ เราควรใช้เขาเรียกอะไรอ่ะคำขอบคุณเนี่ย ให้ให้ให้เขาเรียกอะไรให้บอกให้เกิดความเคยชินกับตัวเองเนาะอ่ะเห็นไหมแล้วคำว่าขอโทษล่ะลูก ใช้เมื่ออะไร เราควรใช้ตอนไหนลูกคำว่าขอโทษเนี่ย ใช้ตอนไหนคะ ฮะ
เราทำคนเนาะ
อ่าเราทำสิ่งที่ไม่ดีหรือทำสิ่งที่ไม่เหมาะสมนะคะ เราก็ควรขอโทษ หรือแม้กระทั่งอย่างเช่น teacher กำลังสอนอยู่นะ หรือคุณครูท่านอื่นกำลังสอนอยู่เนี่ย เราเนี่ยจะขออนุญาตเข้าไปในห้องเนี่ย เราก็ต้องขอขออนุญาตก่อนเนาะ ขอโทษค่ะ excuse me teacher อะไรอย่างเงี้ยว่าขออนุญาตเข้าห้องนะคะ ต้องเป็นการเขาเรียกอะไร พูดนะคะ เพราะว่าเราไปรบกวนเขานะ เราต้องขอโทษก่อนเนาะก่อนจะเข้าห้องเห็นไหมคะอันนี้ต่อไปข้อที่ห้ามารยาทเรื่องการพูด ขออนุญาตก่อนพูด ไม่แย่งกันพูด ครูจะพบเห็นมากเลยในห้องเรียนนะคะ เวลาคุณครูสอนครูอธิบายเนี่ยเด็กๆชอบแย่งกันพูดครูก็จะฟังไม่ทันนะ หรือในการเรียนออนไลน์ก็เหมือนกันเด็กๆจะแย่งกันพูดนะคะ คุณครูก็ฟังไม่ทันนะ เพราะฉะนั้นต่อไปนี้เราเรียนเรื่องมารยาทแล้วเราก็ต้องเอาไปใช้นะ ให้เกิดประโยชน์นะลูกนะคะ รอให้คนพูดพูดให้จบก่อนนะคะ แล้วเราค่อยพูด ต่อไปข้อที่หกไม่พูดเรื่องส่วนตัวของตนเองนะคะ และไม่พลาดไม่พูดพาดพิงในเรื่องส่วนตัวของผู้อื่น อ่าหมายความว่าเราก็อย่าไปเล่าเรื่องส่วนตัวของเราให้คนอื่นฟังเยอะมากเกินไปนะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาอาจจะเอาเรื่องของเราเนี่ยไปเล่าให้คนอื่นฟังนะคะ มันเป็นสิ่งที่ไม่ดี มันไม่ไม่ใช่มารยาทที่ถูกต้องนะคะ โอเคเจ็ด เราต้องพูดตรงประเด็นไม่อ้อมค้อมหรือวกไปวนมา เราอยากพูดอะไรเราพูดมาเลยอย่าไม่ใช่พูดไปวกไปวนมา คนฟังเขาก็เบื่อเนาะ แปดข้อสุดท้ายต้องไม่พูดจาดูถูกหรือข่มขู่ผู้อื่นนะคะ เนี่ย นะคะ ต้องพูดจาดีๆนะคะ นี่คือมารยาทเก้าไม่พูดเยาะเย้ยหรือนินทาผู้อื่น แล้วก็สุดท้ายไม่พูดเสียงดังรบกวนผู้อื่นนะคะ เมื่อกี้คุณครูบอกสุดท้ายยังไม่สุดท้ายแต่วันนี้สุดท้ายแล้วนะคะข้อนี้สุดท้ายแล้วนะอ่าโอเค เดี๋ยวมาวิเคราะห์สถานการณ์ วันนี้ให้เด็กๆวิเคราะห์สถานการณ์เยอะหน่อยเนาะเกี่ยวกับเรื่องมารยาทการพูด พร้อมหรือยัง ฮัลโหล ยังอยู่ไหมคะ
พอแล้วครับ
อ่าโอเคไม่เห็นมันเงียบไปนะอ่าต่อไปต่อไปลูกอ่ะเรามาดูสถานการณ์การว่าให้เด็กๆตอบว่าจากสถานการณ์เกี่ยวกับเรื่องมารยาทการพูดเนี่ย เด็กๆว่ามันเหมาะสมหรือไม่ไม่ไม่เหมาะสมนะ อ่าโอเค พร้อมนะ โอเค อ่านุ้ยสถานการณ์ที่หนึ่งข้อหนึ่งเขาบอกว่านุ้ย อ่าเขาบอกว่านุ้ยชอบพูดเสียงดังขณะอยู่ในห้องเรียน นุ้ยทำเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมลูก
ไม่เหมาะสม
อ่า ไม่เหมาะสมอย่างยิ่งเลย เพราะว่าพูดจาเสียงดังนะคะ โอเค ต้องพูดเบาๆเนาะต่อไปข้อที่สอง ต้นพูดคำว่าขอบคุณเมื่อผู้ใหญ่ให้สิ่งของเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมคะ
ข้อที่สอง เหมาะสม
เหมาะสมครับ
อ่าเหมาะสมเก่งมาก ต่อไปสถานการณ์ที่สาม น้ำขอให้เพื่อนช่วยทำงานให้ โดยพูดว่าเอางานฉันไปทำทีสิ
ไม่เหมาะสม
เหมาะสมไหมคะ
ไม่เหมาะสม
ไม่
เออ ไม่เหมาะสมเพราะว่าจะใช้เพื่อนเนี่ยต้องพูดจาดีๆกับเพื่อนโอเค
ไม่เหมาะ ส ม
นะคะ เก่งมากนะคะ ข้อที่สี่ จิ๊บยกมือขออนุญาตทุกครั้งเมื่อมีคำถาม จิ๊บทำถูกไหมคะ
ถูกครับ
อ่าถูกต้องนะคะ
สม
เวลาเรามีคำถามเนี่ยเราขออนุญาตก่อนนะคะ อย่างเช่นอยู่ในห้องเรียนหรือในห้องเรียนออนไลน์ก็เหมือนกัน เด็กๆอาจจะทำส่งสติกเกอร์ ยกมือว่าคุณครูขาคุณครูครับขออนุญาตพูดหน่อยครับอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้คือว่าเป็นมารยาทที่ถูกต้องนะ เป็นการกระทำที่ถูกต้องนะคะอ่าเรามาสู่ในเรื่องของใบงาน แต่ว่าคุณครูเนี่ยไม่ให้เด็กๆทำแต่เรามาช่วยกันทำนะคะ เรื่องมารยาทการพูดนะคะ โอเค อ่า เรามาดูแนวทางในการปฏิบัตินะคะ ในเรื่องของการพูดนะคะ เด็กๆว่ามันมีแนวทางไงบ้างลูก
ครูคะหยิบนะคะ
อะไรนะคะลูก
ใบงานใช่ไหมคะ
จ้าแต่ว่าเด็กๆไม่ต้องทำลูก เราทำพร้อมกันในห้องเรียนออนไลน์เลย ดีไหมคะ
ดีครับ
จ้าโอเค แต่เด็กๆช่วยคุณครูดวงจันทร์คิดหน่อยนะ อ่าเขาบอกว่ามารยาทในการพูด เราควรทำยังไงบ้างลูกมารยาทในการพูด
ค่ะ
อะไรนะ
คุณอา
อ่า เราต้องพูดจาในสิ่งที่ดีนะคะ
โต
อ่า พูดจาไพเราะไม่พูดจาหยาบคายนะคะ อ่า ถ้าเราเป็นคนที่พูดจาไพเราะไม่หยาบคายเนี่ย ผลที่เกิดขึ้นถ้าเราปฏิบัติเนี่ย มันจะเกิดยังไงลูก อ่า ลองคิดสิ อะไรลูก
ไม่น่าฟัง
อะไรนะ
ไม่น่าฟัง
ไม่ใช่ถามว่า
แบบ
ถ้าเราปฏิบัติเนี่ย เราเป็นคนพูดจาไพเราะไม่พูดจาหยาบคายเนี่ย ถ้าเราปฏิบัติได้ตามเนี้ย ผลที่เกิดขึ้นเนี่ย มันจะเป็นผลดีหรือผลผลเสีย
คนดีอ่ะ
อ่า ผลดียังไงอ่ะ ผลดียังไง ถ้าเราพูดจาไพเราะเนี่ย อะไรนะ
ได้ฟังเป็นเด็กดี
เยี่ยมมาก
อ่าเป็นเด็กดี อ่าใช่ผู้อื่นเนี่ยผู้คนชื่นชมคนรอบข้างก็รักนะคะเพราะเราพูดจาไพเราะ นะคะไม่พูดจาหยาบคายแต่ถ้าตรงกันข้ามถ้าเราไม่ปฏิบัติผลที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นยังไงลูก ถ้าเราไม่ปฏิบัติเราพูดจาไม่ดีเนี่ย อะไรนะ
เสีย เป็นเด็กไม่ดี
เออเป็นเด็กไม่ดีนะคะคนรอบข้างก็ไม่รักเรานะคะไปไม่มีคนคบด้วยนะคะอ่าเด็กๆเก่งมากเลยนะโอเค นะคะเด็กๆเก่งมากเลยลูกโอเค วันนี้เยี่ยมมากเลยอ่าส่งสติกเกอร์ปรบมือส่งสติกเกอร์ปรบมือมาเลยนะคะส่งสติกเกอร์ปรบมือมาเยอะๆเลย
พี่นา ครูขา
อะไรนะคะ
หนูไม่มีค่ะ
ไม่ใช่ค่ะลูกเราทำพร้อมกันในห้องเรียนลูกไม่ต้องทำไม่ต้องเด็กๆไม่ต้องทำใบงานเราทำในห้องเรียนพร้อมกัน โอเคนะ คุณครูไม่ได้ให้เด็กๆไปทำอ่าโอเค อ่ะเรามาดูสรุปกันก่อนนะคะเขาบอกว่ามารยาทการพูดเนี่ยเราเรียนไปแล้วเนี่ย
ครูคะหนูไม่มีใบงาน
ไม่ใช่ค่ะลูกไม่ต้องทำใบงานค่ะเราทำในห้องเรียนพร้อมกันเลยเราไม่ต้องทำใบงาน โอเคนะ ค่ะไม่ต้องทำใบงานลูกไม่ต้องอ่ะเดี๋ยวเราไปพูดที่เดี๋ยวไปเจอหน้าจอเด็กๆทีนึงอ่ะเดี๋ยวคุณครูสรุปก่อนนะเขาบอกว่าเราเรียนเรื่องมารยาทการพูดไปแล้วเนี่ยเราควรมีมารยาทในการพูด พูดด้วยถ้อยคำที่สุภาพไม่พูดหยาบคายแล้วก็ไม่พูดจาเยาะเย้ยดูถูกไม่นินทาว่าร้ายคนอื่นตรงกับสำนวนสุภาษิตว่าพูดดีเป็นสีแก่ปากหมายความว่าถ้าเราพูดดีเนี่ย เราก็จะเป็นประโยชน์การพูดก็จะเป็นประโยชน์แก่ตัวเองนะคะไม่มาทำร้ายเราภายหลังนะคะบางคนเนี่ยพูดจาไม่สุภาพนะแล้วก็จะเป็นภัยแก่ตัวเองด้วยโอเคเดี๋ยวคุณครูกลับไปที่หน้าจอของเด็กๆนะ อ่ะเอาใหม่กลับมาที่หน้าจอของเด็กๆแล้วเอาฟังใหม่อีกรอบนึงนะ คุณครูไม่